ก็เรียบร้อยกันไปครับเมื่อวานนี้ครับผลงานที่วางไว้หน้าช่อง 3 ตัวนะครับก็เข้มมาแค่ 1 ตัวนะครับแล้วก็จางไปถึง 2 ตัวเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ที่ตามหน้าช่องไปด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าในครอบครัวของเรานะครับก็ยังแตกเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นที่วางไว้ให้นะครับแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้ม3อีก 2 ชุดครับก็ต้องบอกว่ามาครบเต็มระบบกันเลยทีเดียวนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับนี่เลยครับผมถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้ทำฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่หรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ @mf08 มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาเลยครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเนี้ยโปรดไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านวูล์ฟแฮมป์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวูล์ฟแฮมป์ตันครับผลงาน5เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้2เกมครับแพ้ไป2เสมอไป1ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอสเปอร์มา2-2เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผลงาน5เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง5เกมครับและล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกไปชนะด้านเอเวอร์ตันมาถึง2-0เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามองจากฟอร์มนะครับวันนี้ครับฟอเรสต์เหนือกว่าด้านวูฟตันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นตอนนี้ครับผมมองว่าฟอเรสต์ครับวันนี้ดูดีกว่าครับวันนี้ครับเอเวอร์ตันครับอาจจะเป็นเกมในบ้านก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกกระแสภายในไปแล้วครับเรื่องขุมนักเตะครับยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ครับก็ยังมีตัวเจ็บให้เห็นอยู่นะครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดข้างหน้านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเป็นต่อแค่ปอปาแล้วก็ไหลลงมาเสมอตัวนะครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้เฮดที่เจอกันมาแบบนี้ครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าฟอเรสต์ครับเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยส่งคู่ต่อไปนะครับพามาที่อิตาลีซูเปอร์โคปานะครับคู่ระหว่างด้านอินเตอร์มิลานครับวันนี้จะเจอกับด้านเอซีมิลานครับอินเตอร์มิลานครับผลงาน5เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง5เกมและล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เอาชนะด้านอตาลันต้ามาถึง2-0เลยส่วนด้านเอซีมิลานครับผลงาน5เกมล่าสุดก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันครับเก็บชัยชนะไปได้3เกมครับแล้วก็เสมอไป2เกมยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับและล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เอาชนะด้านยูเวนตุสมา2-1เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เอซีมิลานได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head กันแล้วครับก็เป็นบอลผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับแต่ว่าเจอกันเกมล่าสุดครับในปี 2024 เนี่ยก็จบเสมอกันไป1-1เลยนะครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดไม่ได้อินเตอร์ครับเป็นต่ออยู่ที่1ชุดตัวเลยนะครับผมมองว่ามันแรงเกินไปครับก็อย่างที่บอกครับว่าบอลคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ครับคิดว่า AC ครับถ้าแพ้วันนี้ไม่น่าเกิน1ประตูแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ AC มิลานได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างด้านกิลวิเซนเต้นะครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านลิโอฮาฟครับวิเซนเต้ครับผลงาน5เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้2เกมครับเสมอไป2หลุดแพ้ไป1ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีของพวกเขาเลยนะครับ ส่วนหน้าทีมเยือนอย่างลีโอฮาร์ฟนะครับผลงาน 5 เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมครับแพ้ไป 2 เสมอไป 1 ครับและล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านชนะด้านนาซิองนาวมา2-1 เลย แต่ว่าคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างกิววิเซนเต้ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าบอลคู่นี้ครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2024 เนี่ยก็เป็นฝ่ายด้านกิววิเซนเต้ครับเปิดบ้านชนะไปได้นะครับถึง2-0 เลย แล้ววันนี้ครับแน่นอนว่ากิววิเซนเต้ครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่า และที่สำคัญเลยนะครับเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ดีเลยนะครับแตกต่างด้านลีโอฮาร์ฟครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ดีครับเกมในบ้านอาจจะดูดี แต่ว่าวันไหนที่รับบทเป็นเกมเยือนเนี่ยก็ยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับถ้ามองจากกระแสแล้วกำแพงที่เปิดมาแบบนี้ครับผมเชื่อว่ากิววิเซนเต้วันนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เกวีเซนเต้ได้เลย สรุป 3 ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เอซีมิลานแล้วก็กิววิเซนเต้ครับจัดให้ 3 คู่แบบเน้นๆกันไปเลย หรือว่าพี่นะครับที่อยากได้ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์หรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ